ครับก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ การเดินป่า การอยู่ป่า การเดินป่าก็สิ่งที่สำคัญก็คือ นอกจากมี กำลังร่างกายที่ เหมาะกับการเดินป่านะครับ ไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะเดินก็เดินเลย ก็ต้อง มีเดินบ้างเดินใกล้เดินไกลนะครับ เพื่อให้กำลังมันอยู่ตัว อันนั้นเฉพาะตัว คือเฉพาะกำลัง ร่างกายคนที่จะเดิน นี้มา พูดถึง สิ่งที่จำเป็น ในการเดิน ในการเดินป่าเนาะ มันก็ต้องมีน้ำมีอาหารนะครับ อาหารก็ต้องเตรียมไป หรือท่านจะไปหาเอาข้างหน้า ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศ ของแต่ละพื้นที่ จะมีอาหาร ที่จะเลี้ยงชีพดำรงชีพการอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปดูครับ อันนี้จะพูดถึงเรื่องน้ำในป่า น้ำที่ นอกจากแหล่งน้ำ นะครับ ในหน้าแล้งมันไม่มีแน่นอนครับ ยิ่งป่าสภาพป่าแล้ง น้ำจะมีเฉพาะหน้าฝนเท่านั้น ถ้าหน้าแล้งนี่หายาก แต่ก็ต้องมีวิธีนะครับ มีวิธีที่ป่า แล้งมันจะมีเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ประเภทหนึ่งเนาะ มันจะเกิดน้ำสะสม ถ้าป่าอุดมสมบูรณ์ก็จะไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้อย่างหน้าฝนก็จะมีน้ำ แอ่งน้ำนะครับ จะมีน้ำไหลตาม ลำห้วยลำธารมานะครับ แต่สำหรับ ที่ เป็นน้ำผุดน้ำซับนี่ป่านี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปต่อครับไปดู ต้นไม้ ที่เราเอาสายน้ำ เวลาหน้าแล้ง เดี๋ยวไปดูครับ นี่เจอหนึ่งท่อนแล้วนะครับ ก็ต้นมัน นู่น แต่เราจะไม่เอาต้นนี้นะครับ เราไปหาต้นที่ เขาเรียกว่ากอหนึ่งออกหลาย หลายกอนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้เนาะเก็บไว้เพราะมันมีแค่สองเถา เราไปดูเถาอื่นที่ดีกว่า นี่ครับก็บริเวณป่านะครับ ก็จะมี มีสภาพ โปร่งบ้างทึบบ้าง เดี๋ยวเราไปดูน้ำ จากต้นไม้ต่อหาที่ต้นใหญ่ๆพอๆเพื่อจะสาธิตให้ดู มาเจอนะครับ อันนี้ของบ่อในพานครับเขาเรียกบ่อในพาน เขาจะเอา น้ำมาใส่เพื่อจะล่อสัตว์ ในเวลาหน้าแล้งที่จะลงมากิน ไม่มีห้างนะครับ นายพรานทำทิ้งไว้ ที่เห็นมีอยู่ห้างเดียวนะครับ ไม่รู้มี ซ่อนที่ไหนอีก เดี๋ยวไปดูห้างกันครับ ว่าเขาทำยังไง จะได้เป็นการศึกษาเรื่องการนั่งห้างเลยครับ ไปดูครับ มาดูสภาพห้างครับ ก็น่าประมาณสัก3 เดือน4 เดือนได้นะครับ ก็ห้างก็ทำไม่ยากครับ เอาเถาวัลย์มาผูก หาไม้เป็นคาน สองด้านแล้วก็เอาลูกระแนง ลูกห้างเนาะเขาเรียกลูกนางลูกห้าง ไม่มีสูตรนะครับ ไม่มีสูตรเหมือนคนโบราณนะครับก็ใช้ เอาให้แบบพอนั่งอยู่สบายนอนสบายลักษณะนี้ ถ่ายอีกมุมครับ แต่ไม่ขึ้นครับสภาพแล้วดูแล้วต้องพังลงมาครับอันตรายครับเขาบอกว่า ใครจะไปนั่งห้าง ซ้อนห้างเก่านั้น โอกาส เสี่ยง ที่จะ ห้างพังลงมานะครับ อันนี้ห้างแอบยิงสัตว์ของเขาเราก็มาแอบถ่ายดู แต่ห้างนี้กลุ่มห้างเก่าไม่ใช้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูจุดประสงค์การหาน้ำของเราดีกว่านะครับ เดินต่อไปเรื่อยๆยังไม่เจอ เจอแล้วครับ โอ้หายากเหมือนกันนะครับกว่าจะเจอนี่ เหมือนสถานการณ์จริงเวลาเรา ไม่มีน้ำเราหมดทุกอย่าง ได้ที่จะทำ ตัดไว้ถ่ายดูนะครับว่า ปริมาณน้ำมีขนาดไหน นะครับเดี๋ยว อันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะตัดประมาณสัก2ข้อ นะครับ ประมาณสักเส้น2ศอก หรือ1วานะครับเส้นนี้นะครับ ตัด ตั้งแต่ตรงนี้ครับ ต้นใหญ่ก็รอให้มันแตกต่อไป เดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวจะตัด นี่นะครับ อันนี้ สัก1ท่อน เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะมีน้ำไหม วิธีการตัดคือ ตัดข้อล่างก่อน อย่าไปตัดข้อบนนะฮะข้อบนก็ ตัดอีกทีน้ำไหลโจ๊กเลยนะครับ ตัด ท่อนล่าง ประมาณสัก1วาเรานะครับ หรือ2ศอก ตัดนะครับ จะสังเกตว่า น้ำยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์สาธิตนะครับ อุปกรณ์สาธิต เดี๋ยวขอติดตั้งแป๊บ ขอติดตั้งอุปกรณ์สาธิตครับ เดี๋ยวขอติดตั้งแป๊บหนึ่ง น้ำไม่มีนะน้ำไม่มี เมื่อกี้นี้ยางขาดเอาใหม่ครับ ยางรัดขาด เอาใหม่แต่ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวจะตัดแล้วครับ จะถ่ายยังไงล่ะทีนี้ สาธิต หยดน้ำครับ เห็นไหม นี่หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง น้ำเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เนี่ยความถี่ของน้ำที่จะหยด น้อยลง แค่นี้ก็ ดื่มหนึ่งอึกก่อนนะครับ ก็พอเดี๋ยว หิวอีกเราก็ตัดท่อนที่เหลือ นะครับ มาเตรียมท่อที่สองท่อนที่สอง เดี๋ยวลองเราตัดยาวๆเลยครับ เส้น เอาสักวากว่าๆนะครับ ปริมาณน้ำจะ เมื่อกี้นี้ครับยังไม่ได้กินนะครับก้นน้ำยังอยู่ ตัดครั้งที่สอง เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ นี่ ลองตัดยาวๆด้วยครับเผื่อจะมีน้ำเยอะ อุ้ยอุ้ย ดูนะครับ เห็นน้ำหยดไหมครับ เมื่อยเหมือนกัน ก็ถึงบอกว่าให้ประมาณสักวานครับถ้ายาวเกินก็ เราก็จะ หอบ เพราะการขาดน้ำอยู่แล้วเราต้องมานั่งถืออันนี้ก็ประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะครับเนี่ยน้ำมากไหม ปริมาณน้ำถือว่าโอเคนะครับนี่ โอเค ยังไหลอยู่ เดี๋ยวรอก่อน นี่ครับ มือไม้สั่นและหนัก แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพอ โอ้ย แต่เดินป่าจริงยางนี่ก็ไม่เตรียมครับนี่คือทำมาเพื่อการสาธิต ก็ถือว่าเยอะนะครับ เนี่ยปริมาณน้ำเยอะเลยแหละ ดื่มกันเห็นเห็นครับ จืด ใครเคยกินน้ำฝนก็มีลักษณะเดียวกันจืด จืดสนิทครับ รสชาติดีครับนี่แหละครับ เป็น ใครที่เดินป่าก็ต้องศึกษานะครับปริมาณน้ำที่เราสามารถที่จะทดแทนน้ำที่ในกระติกเรา ไม่มีนะครับ หนึ่งเวลาฟันนะครับ ฟันต้องเป็นฟันแบบ แต่กี่ทีก็ได้แต่อย่าให้มันช้ำ ปากฉลาม ฟันทุกครั้งต้องให้เป็นปากฉลาม เพราะเพื่ออะไรครับเพื่อปริมาณน้ำ ที่มันจะหยด นี่ เนี่ยจะหยดอย่างนี้นะครับ ปริมาณน้ำก็จะหยด ปากฉลามครับ โอเคครับมันเหมือนสถานการณ์จริงยังไงก็ไม่รู้เดินขึ้นมามันหาไม่ค่อยเจอเหมือนกัน ก็ พามาศึกษาเนาะครับว่าการเอาตัวรอดในป่า ในกรณีที่น้ำ ในกระติกหลักของเราหมด หรือหนองน้ำก็ไม่มี แหล่งน้ำอื่นก็ไม่มีครับ สิ่งที่ทดแทนได้ก็คือ เถาวัลย์นี่แหละครับเขาเรียกเถาวัลย์น้ำนะครับเถาวัลย์น้ำ ก็ทดแทนได้อย่างดีเลยนะครับไม่มี พิษไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ก็มีข้อแม้นะครับ เถาวัลย์บางประเภทมันก็ ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนกินเปื่อน แสดงว่าไม่ใช่แล้วครับนั่นเกิดจากอาการแล้วก็จะมีอาการขึ้นมาคันคอครับ นี่ต้องลักษณะนะครับ มันจะมีร่องแตก แตกรอบเลย ระดับโคนขาก็มีนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับ เถาวัลย์น้ำเพื่อใช้ประโยชน์ผู้ที่สนใจการเดินป่านักนิยมภัย นักท่องป่า นักถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือสารพัดนักที่ชอบ ใช้ชีวิตที่อยู่ในป่ามีอาชีพการงานที่อยู่ในป่าก็ มาศึกษาดูครับถ้าพบเจอก็นี่แหละครับถ้าไม่รู้ก็ถามนะครับ ถามคนที่พอจะรู้คนเดินป่าคนค่อนข้างจะรู้นะครับ ยิ่งป่าไม้หรือว่าในพานเนี่ยยิ่งรู้เลย นะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ